ตอนนี้ร้อนมากครับโอ้ยดูเด็กๆนะคะดูเด็กๆเด็กๆร้อนมากเลย จะไปไหนกันเนาะถึงจะมี ถึงจะอยู่ได้ฮะ พี่บุ้งกีจะไปไหนวะ ฮะ ดูพี่ตอง พี่ตองร้อนเหรอลูก พี่ตอง พี่ตังพี่ตองพี่ตังร้อนมาก พี่บุ้งกีร้อนไหมลูก ฮะพี่บุ้งกีร้อนเหรอคะ พี่บุ้งกีร้อนมากเลยพี่บุ้งกี โอ้ยทำไงดีว่าเด็กๆถึงจะไม่ร้อนวะเด็กๆวะ ฮะ โอ้ยพี่ตองร้อน ทำไงพี่ตองจะไม่ร้อนวะพี่ตองว่า พี่ตองพี่ตัง ร้อนไหมลูก ป๊อกจะไปเล่นไหนวะป๊อก ฮะป๊อกกับบุ้งกีจะไปเล่นไหนคะโอ้ทำไมเดินเดินสวนสนามจังเลยลูกร้อนเหรอคะ อืม อืม ร้อนมากเลย ทำไงดีอะ จะไปทางไหนดีอะเนี่ย จะอยู่ทางไหนไอ้ตัวนั้นก็อ้อนพ่อ อ้อนพ่อ อาแต่แต่อ้อนพ่อแล้วอาแตกนะ เปลี่ยนกันมากินน้ำนะคะ กินน้ำลูกกินน้ำพ่อกินน้ำก่อน พ่อกินน้ำก่อนเลยลูก ดู โอ้ยอากาศร้อน ดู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 อาแตกอาแตกอ้อนพ่อ อาแตกอ้อนพ่อ โอ้ย อ้อนจะเอาอะไรเนาะลูกรักนั่น เออจะอ้อนเอาอะไรเนาะอาแตก อ่ะพี่บุ้งกีไปถามที่อาแตกจะเอาอะไรจากพ่อนี่ เออไปอ้อนพ่อทำไม โอ้ย โอ้ยโอ้ยกลัว กลัวแต่ไม่ไม่ใช่ลูกรัก อืม ไปแล้วบุ้งกีไปแล้วเบื่อแล้ว